สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยวันนี้อยู่กับเกมหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะ ซึ่งเป็นเกมรวมรถนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้มาอัปเดตกันหน่อยหลังจากผ่านไป ยี่สิบ วันนะครับทุกคนเออผ่านไป ยี่สิบ วันเราได้เงินกี่บาทยังคุ้มไหมที่จะทำการเล่นต่อ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมเล่นแบบสายฟรีนะเล่นแบบสายฟรีเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบ วันแล้วนะครับสำหรับการเล่นของเราผมเล่นทุกวันนะ ตอนนี้นะครับผมผ่านไปสำหรับการรวมรถนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อยู่ที่เลเวล สี่สิบหก นะครับ อ่า อยู่ที่เลเวล สี่สิบหก นั่นเองนะ ตอนนี้นะครับไปถึงไหนกันแล้วนะครับสำหรับการเล่นของเรานะก็การหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ตอนนี้ได้อยู่ที่ สี่บาท ยี่สิบแปด สตางค์นะ ผ่านไป ยี่สิบ วันไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเราทำการกดรับก่อนนะครับ อ่า กดคลิกรับไปก่อนนะ รู้สึกว่าเล่นยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับการรวมคะแนนของเรานั่นเองนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ปกติแล้วนะ การคาดหวังของผมนี่ก็คือเราจะต้องเล่นให้ได้เลเวล ห้าสิบแปด นะ ไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้ไหม เล่นทุกวันนะ ตอนนี้ผมเล่นจนถึง หกสิบเอ็ดจุดเก้าสอง เอ บี นะครับ ตัวที่เป็นเหรียญของเรานั่นเอง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเล่นแบบอัตโนมัติและกันมันจะง่ายต่อการคลิกของเราไม่เสียเวลากับการเล่นนะ ตรงนี้นะครับก็จะต้องทำการดูวิดีโอนั่นเองนะครับ เพื่อทำการรับสำหรับการคลิกอัตโนมัติประมาณ ห้า นาทีนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้าเราดูจบจะเป็นยังไงนะสำหรับตรงนี้ก็ดูโฆษณาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แต่ยังไม่สามารถถอนได้ สู้แอปดาวน์โหลดมาและสามารถถอนได้ทันทีนี่ก็ไม่ได้นะ ไอเดี๋ยวมาดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราทำการกดคลิกข้ามกันก่อนนะครับ หาเมนูกดคลิกกาออกนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ ตัวการเล่นของเรารู้สึกว่าการหาคะแนนค่อนข้างที่จะยุ่งยากอยู่นะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเหมือนผมนั่นเองนะสำหรับใครที่สงสัยเฮ้ยพี่ พี่ก็วางลิงก์นี่นะนะทุกคนอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับการเล่นของเราเดี๋ยวเรารวมรถอัตโนมัติกันก่อนนะครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรารวมรถอัตโนมัติเดี๋ยวมาดูว่าเราจะเพิ่มไหมจากเลเวล สี่สิบหก ไป สี่สิบเจ็ด ไหมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะไหมนะ อ่ะพยายามนะครับ พยายามรวมไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้นะครับถือว่าหมดไวมากๆนะ รอบละ สอง เอ บี นะอ่ะได้รับมารัวๆนะครับ อ่าตอนนี้นะครับได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเราดูโฆษณาเพื่อทำการซ่อมสำหรับซุปเปอร์คาร์ของเรากันก่อนนะครับ ตอนนี้เราดูวิดีโอส่วนมากก็จะเป็นการดูวิดีโอนั่นแหละนะครับไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ <laughs> เราเล่นมาเกือบครึ่งเดือนแล้วเกินครึ่งเดือนไปแล้วนะครับยี่สิบวันนะไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะใครที่จะทำการเล่นนะครับก็ลองพิจารณาดูนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะสำหรับการเล่นเกมนี้นะ หลังจากที่เราบวกเพิ่มนะก็ได้มาอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ด ทีนั่นเองต่อวินาทีนะสำหรับตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าผ่านไปยี่สิบวันนะครับเราได้แค่นี้เองนะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะสรุปยอดกันหน่อยนะครับหลังจากที่เราเช็คอินแล้วก็เล่นแบบทั่วไปได้มาอยู่ที่สี่บาทสามสิบสี่สตางค์นะครับโอ้โห ดูวิดีโอโคตรนานนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ประกอบกันก่อนนะครับอ่ะเปิดสมบัติซิทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ไหม เปิดได้ไหมเนี่ยอ่ะลุ้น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 อยู่นะ ลุ้นอยู่นะอันนี้ผมเหลืออยู่สองตัวนะเหลืออยู่สองตัวนะสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวเกือบสุดท้ายนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะสามารถเปิด part ได้ไหมนะครับยังไม่สามารถเปิด part ได้นะครับที่เป็นชิ้นส่วนนั่นเองส่วนตู้โชว์ล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตู้โชว์ของเรามีธาตุดินแล้วก็ธาตุมืดอย่างละหนึ่งนะได้แค่นี้นะครับ <laughs> ได้แค่นี้เองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สงสัยนะเฮ้ยเกมนี้ทำไมไม่ค่อยอัปเดตเลยอัปเดตนะครับประมาณนี้นะครับผ่านไปยี่สิบวันเราได้แค่นี้เองนะครับใครที่จะเล่นต่อหรือพอแค่นี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับไม่รู้ว่าคุ้มสำหรับเพื่อนๆที่จะทำการเล่นเกมนี้อยู่หรือเปล่าโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ